กรอบนอกนุ่มใน มักรสชาติไหน จัดไป <laughs> มากิน มักแบบใด มันมีสองแบบ กรอบนอกนุ่มในกับกรอบแข็ง หือ อันนี้ไหม
อัดสุดดอก
เราจะอัดกัน
เอื้อยว่าใหม่ๆแน่เลย
กรอบ
ครับ
อร่อยมาก
อันนี้
หมาน้อยเหี่ยวอีกแล้ว อุ้ย
อร่อย
กรอบแบบตะโกนพี่อ้าย
กรอบนอกนุ่มใน คือกล้วย
กล้วยทอด
เอากล้วยมาเนาะ เอากล้วยมาทอดเนาะ
นี่นะพี่อ้าย นี่นะ
ไป อยู่บ้านเลยแล้ว
อร่อยมาก
ๆ
ทอดเองแซ่บเอง
แซ่บเวอร์
ต้องเฮ็ดน้ำจิ้ม
เนาะ น้ำจิ้มแจ่วไก่ เบิ่งแน่อันเป๊ปซี่โซนะ
มากินแบบมา
บ่ยาก บ่ยากจ้องแข้งจ้องขาอยู่
ใช่ บ่แม่นอีเป๊ปซี่จักโต
เป๊ปซี่ดิ
บ่แม่น
บ่แม่น
นั่นบ่
จื่อมาฮอดบ่ได้
เออ มาแดกมาเด้อ บ่ พามันกินเหรอ มาแดกมา
บ่มี
เอามาใช่ไหม กินอยู่ครัวไปแล้ว
ปลาเรือมื้อเช้าในกลางปลานี่พี่อ้าย <coughs> เป็นโตตัวหนึ่งเด้ มันให้มันกินหัวใส่บัดเดียวอะ แบบว่ามันจั่งบ่สบาย มันโตมันสบาย
ใส่แป้งหลาย กรอบนอกนุ่มใน แป้งหน่อย กรอบแข็ง สองสไตล์
ตำบักหุ่งใส่เนาะ บ่ได้ตำ
มันเจ็บท้อง
กลางคืนเนาะ
ปิดแล้ว
ยัง ปิดแล้ว
เอาไม้เจ็บเหนียวขึ้นสิเอิ้นเอาไม้
เปรี้ยวหวานเนาะ น้ำจิ้ม มีพริกดิบ มีพริกดิบตำแล้ว
เอาไม้เจ็บเหนียวขึ้นสิเอิ้นเอาไม้เด้อ เอาไม้ พาไปเหนียวแน่
โอเค
พี่อ้ายเตรียมสะดุ้งแล้วพี่อ้าย
ให้พี่อ้ายมาเตือน
มันมักเจ็บเหนียวกลางคืนแหละ คืออีพ่อ อีพ่อไปหาไปนำ อีแม่อีพ่อไปนำ
ครับ มาเลยเนาะ เรื่องหาเขา ปันกัน แบ่งปันคนโต ขอปันหนึ่ง แล้วปันให้ ขาไก่ร้อนนะ